กี่โมงแล้วล่ะ เที่ยงกว่าๆเอง
เที่ยงสี่สิบแปด
ช่วงพักกินข้าว หลายๆคนยังทำงานอยู่ หลายๆคนได้หยุดแล้ว หลายๆคนเขาไม่ได้หยุดหรอกแต่ลาพักร้อน
หลายๆคนอยู่ไปเที่ยวแล้ว
หลายๆคน
ไปแล้ว
ก็ไม่ได้ทำงาน
อ่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี
อ่า
ได้หยุดปีใหม่กันหรือยัง
หรือว่าหรือว่าหยุดมันไม่หยุด
เอามาแล้วมาแล้ว <laughs> งั้นก็โอเคแล้วค่ะพบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เหมือนพระทุกวันเลย
ทำไมอ่ะ
ว่าอย่างเดียว
ไหว้มือเดียวไม่ใช่นะคะจีน
ไม่ได้ไม่ได้ สองมือนี่เดี๋ยวจอแตก
อ่ะทีนี้เรามาคุยกัน ถึง เคสกรณีศึกษาวันนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเราไปเจอตัวอย่าง ลูกศิษย์
ครับ
ที่เขาทำฮวงจุ้ยแล้ว
ฮะ
อืม
ก็เอามาแบ่งปัน
อ่า
ครับ
ให้ดูให้เห็นกันเพราะว่าพูดไปไม่เห็นตัวอย่างนึกไม่ออก
อะไรอะไรที่ดีก็เอามาแบ่งปัน
เอามันอ่า
เออ
อะไรที่ไม่ดีก็เอามา
ก็แบ่งปันกัน
ก็เอามาแบ่งปัน
แบ่งปันเหมือนกันนะครับ
ทั้งดีและไม่ดีแบ่งกันไป
ใช่ เดี๋ยวบางคนก็ชอบนะ ก็เอาแต่ของไม่ดีมาให้ดูอะไรเงี้ยใช่
อ่า
โอ้
ไหม
อัน
ทำไมไม่
ไม่ไม่
นี้ได้ยิน
ยกตัวอย่าง
ไม่
บ่อย
ของดีๆมา
เอาไม่เอาของดีมาให้ดูล่ะ
เออ
คือต้องย้อนกลับไปนะไอ้ สักประมาณสิบกว่าปีก่อน
ครับ
ที่เราเริ่มเรียนฮวงจุ้ยเจอแต่ตัวอย่างไม่ดี
ใช่
คุณแตงลุงเพราะว่ามันผิดฮวงจุ้ยจริงๆแล้วพอท่านอาจารย์เออก็ดีนะสะสมผ่านไปสิบปีเราได้เจอตัวอย่างที่ดีแล้วไง
เออ
อ่าทำฮวงจุ้ยแล้วก็เอามาแบ่งปันกันได้
เขาเรียกเป็นยุคกำลัง
พัฒนาละ
พัฒนารีโนเวทกันอยู่
อืม
เออ
ฮะ
ปัจจุบันนี้คือแบบ จัดเต็มแล้ว
แต่เต็มแต่เต็ม
ค่ะ
อืม
วันนี้ที่จะนำมาให้ทุกคนดู คือคำว่า เอา บันไดรั่ว
เอาว่าบันไดรั่ว
อ่า อ่าลุงลุง พูดคำว่าบันไดรั่วก่อนไม่ว่าจะราวบันไดรั่วท้องบันไดรั่วมันส่งผลฮวงจุ้ยอะไรยังไงอ่ะอ่ะ
โอเค โอเคครับ ได้ได้ได้ คือบันไดเนี่ย มันเป็นทาง ที่ขึ้นจากชั้นล่างขึ้นไปสู่ชั้นบน
ค่ะ
โดยเฉพาะห้องนอน
อือฮึ
ซึ่งทางที่เรียกว่าคลังทรัพย์
จ้ะ
อืม
นะคราวนี้โดยปกติเส้นทางเนี่ยเหมือนเหมือนทั่วไปนะ ถ้าทางที่แบบเดินไปแบบราบเรียบ smooth กว้างขวาง ดูดีไม่สะดุดเนี่ยพลังมันขึ้นได้เยอะ
อือฮึ
อ่านะ แต่ถ้าเกิดทาง ที่จะไปเนี่ยปรากฏว่าเป็นหลุมเป็นบ่อ ข้างทาง ไม่มีขอบถนนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเรียกว่าไปก็ถลายออก ไปก็ตกหลุม ไปก็แบบ ไปผิดทิศผิดทาง หรือไปไม่ถึงทางเช่นถนนขาดอย่างเงี้ย
มีอุปสรรคเหรอ
อืม
เออเป็นอุปสรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นยังไงพลังก็ไม่ขึ้นไปถึงคลังทรัพย์ที่ห้องนอนของเรา อันนี้คือเป็นการบอกบอกว่าถ้าบันไดบ้านของท่าน
อืม
ปรากฏว่า ลูกตั้งไม่มี
ลูกตั้ง
ท้องมัน ลูกตั้งคือระยะที่
งง
<laughs> คือระหว่างขั้นไงที่มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋
ระหว่างขั้นเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคเ
อ
ใช่ไหมคือคือบางบ้าน
ขา วันนี้ภาษานี่คือภาษาช่าง
เออภาษาช่างประธานด้วย
โอเคภาษาช่างโอเค
คือคือบางบ้านก็ทำแบบแบบ modern style นึกออกไหม
เออเออ
อ่ะ
มีมีแต่แผ่นบันได
เออเออแต่นี้
โอ
เป็นชิ้นๆ
ไม่มีเออเออ
้
เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยขึ้นไปแบบเหมือนลอยๆอ่ะนึกออกไหม
เออใช่ใช่ แล้วก็เป็นรู
แล้วเป็นช่องเปิดอันเนี้ยไอ้ลูกตั้งตรงเนี้ย
เป็นช่องช่อง
มันไม่มีไง
อ่า
เซมาปุตกอะว่างั้นเถอะ
อ่าหายไป
อ่าอ่า
แล้วก็หรือบางครั้งเนี่ยข้างๆที่เรียกราวบันไดเนี่ย
ครับ
อืมอืม
บางบ้านไม่มีก็เราเคยเจอนะ
อันนั้นคือ modern จริง
เออนั่น modern มากคือราวบันไดไม่มี <laughs> เปิดโล่ง
ๆอืม
ตกอะ
ตก
เออ
เมา
ตก
นะเพราะฉะนั้น
เมาตกอะ
ครับ
ลักษณะเช่นนี้อย่างที่บอกไงว่าเมื่อบันไดเนี่ยมันเหมือนแบบลอยๆเป็นแผ่นไม้ลอยๆธรรมดาเนี่ยเป็นแผ่นไม้ลอยๆเนี่ย
อืม
พลังมันมันขึ้นไปได้แค่ขั้นเดียวก็ร่วงหมดแล้ว มันไม่สามารถไต่ขึ้นไปข้างบนได้นึกออกไหม
อืม ค่ะ
อืม
มันไม่มีทางปีนป่ายขึ้นไปได้
อ่า
เอานึกเอาง่ายๆนึกถึงว่าเวลาเกมที่เขาไต่เขาเขายังต้องเอามือจับ
โอ้โห
เอาเท้าเหยียบเพื่อไต่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งใช่ไหมแต่นี่แบบ
อืม อืม
จะไต่ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะไอ้ไอ้ตรงผนังที่แบบลูกตั้งมันไม่มีอ่ะมันจะความว่างเปล่า
อืม
ทุลักทุเลอ่ะ
เพราะฉะนั้นมันคือรั่วอย่างที่คุณคุณตาโตใช้คำว่าบันไดรั่วนี่ไง
อ่าอ่า
อืม
คือไม่มีทางขึ้น
อืม
อืม
อยู่แค่ข้างล่างชั้นเดียว
ใช่
ค่ะ
นะข้างบนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นข้างบนนี่คือขาดพลังแล้วเพราะฉะนั้น คุณจะมีพลังทรัพย์จะมีพลังในเรื่องของสุขภาพหรือมีเงินเก็บเนี่ยไม่เหลือละหายหมด
อืม ค่ะ
อืม
อ่าทีนี้เราก็ไปเจอตัวอย่างลูกศิษย์รู้แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นคือก็จะมีบันไดมาให้ดูสักสองแบบ แบบที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกเลยตอนแรกมันเป็นลูกตั้งใช่ไหม
เออ
<laughs> ลูกตั้งแล้วก็มันก็โล่งๆใช่
เออ
ใช่
อ่า
ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออแล้วก็เหมือนกับว่าท้องบันไดใต้ท้องบันไดก็รั่วคือเป็น
รั่ว ซี่ซี่อ่ะอ่า
เป็นขั้นๆนะ อ่ะ
ก็ก็ลักษณะนี้มันเหมือนบ้านแบบ ทรงโบราณนึกออกไหม
เออ
อ๋อที่มีบันไดนอก
ที่แบบ คือบันไดนอกที่แบบบ้านเรือนไทยกันแล้วกันที่เรามักจะเห็นคือแบบมีเป็นบันไดไม้ใช่ไหม
ครับ อันนี้ไม่มีลูกตั้งเลย
มีมีราวจับแต่ไม่มีลูกตั้งไง
เออ เออไม่มีลูกตั้ง
ก็คือเป็นแผ่นไม้แล้วก็ตีตีตีขึ้นไปอย่างนี้ไงเพราะลูกตั้งก็มีท้องบันไดก็แบบไม่มีอะไรเลยโล่งๆเพราะ
ใช่ ใช่
อืม
ฉะนั้นอันเนี้ยแบบบ้านเรือนไทยถึงรั่วเยอะ
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยรั่วเยอะ
อ่า วันนี้ลูกศิษย์ทำแล้วจ้า
นี่
นี
นี่คือตัวอ่ย่างที่ดี
แก้ไข
แก้ไขแล้ว
แก้ไขแล้ว ก็คือ
ก็คือปิดลูกลูกตั้งทั้งหมด
ทึบเลย
ปิดราวบันไดทั้งหมด
ซ้ายขวา
เพื่อเพื่อล่อพลัง ให้ เดินขึ้นไป
เออเขาเรียก
ตามช่องที่เรา
กรอบกรอบพลังให้แบบเป็นทิศทางเดียวกัน
เราวางเอาไว้
ตอนเวลาพี่ตาโตทำรายงานส่งบ้านที่ที่มี
ให้เป็น
ที่ต้อง
ลักษณะแบบนี้พี่จะบอกว่าเหมือนกับท่อลำเลียงน้ำอ่ะ
ครับ อืม
เวลาที่มันไม่รั่วใช่ป่ะมันก็สามารถลำเลียงน้ำขึ้นไปข้างบนได้แต่มันรั่วมันก็
ใช่ ไปไปถึง
น้ำ
ไปไม่ไป
น้ำ หลุดอ่ะอันนี้ดูอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่งนี่จะเป็น เขาใช้แบบนี้
อ่า
แต่ว่ามันเขาก็มีความกังวลนิดนึงลุง
ก็ก็เหมือนครั้งก่อนที่เราเคยคุยกันว่าเหมือนมัน
แล้วมุมแหลมใช่ไหม
ฟันฟันเลื่อยอืม
อืมเขา
อ๋อ
มันเป็นฟันเลื่อย
ยังมีอย่างนี้อยู่เพราะว่าเขาไม่ได้ก่อไม่ได้
อืม
ไม่ได้ก่อปิด
ก่อ
เสมอ
ก่อปิดเสมอ
ใช่
แต่ทำอย่างนี้มันง่ายกว่าไง
แล้วก็กรอบปิดเสมอ
ใช่ใช่
ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับประมาณว่ายังมีเหลี่ยมมุมอยู่ด้านนอก
ครับ
นิดนึงเป็นไรไหม
อืม
ก็เสียหายน้อยหน่อย
เออแต่ว่า
ดีกว่าดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ดีกว่าไม่ดีกว่า
อืม
เออดีกว่ารั่วเยอะ
รั่ว ดีกว่ารั่ว
ก็ดีดีกว่าเยอะ
ดีกว่ารั่ว
อ่ะทำไปแบบนี้อีกคำถามหนึ่งถามนิดนึงว่าสมมติว่าเนี่ยทำบันไดขึ้นมาแบบนี้แหละ
ครับ
บางทีมันมีเคล็ดอะนี่นี่นี่เขาก่อจนกระทั่งลูกตั้งลุงเนี่ยเขาปิดหมดเลยนะ
อืม
เอ้ยกรอบอย่างดีเต็มที่นี่
เต็มที่ อ่ะ
ทีนี้เนี่ยมีเรื่องของการวางเคล็ดบังเอิญไปตรงตรงบันไดนี้เลย
อืม
จะวางตรงชานพักบันไดได้ไหม
อ่า
หรือตั้ง
ใต้บันไดเงี้ยเหรอ
เออหรือบนบันไดอ่ะบางทีมันอยู่บนบันไดเนี่ย
อ่าอ่ามันจำเป็น
ยกตัวอย่างให้อย่างบ้านเนี้ยเขามีเห็นเห็นเหมือนกับ
ขอบ
ขอบขอบที่สามารถวางเนี่ย
วางได้สักอย่างหนึ่ง
อ่า โอเค
วางได้ไหม
อืม
บ้านอื่นก็ฟังด้วยแล้วกันเผื่อว่าเกิดว่ามีต้องเคล็ดอยู่บนตรงบันไดอ่ะ
ครับ คือการวางเคล็ดฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม
พื้นที่ที่จะเลี่ยงเนี่ยมันมีอยู่ ไม่ไม่กี่ส่วน ก็คือเราจะไม่ไปอิงผนังห้องน้ำไม่อิงผนังห้องครัวไม่อยู่ใต้บันได
อืม
จ้ะ
แล้วจริงๆอ่ะคือบันไดจริงๆก็ก็ไม่อยากให้ไปตั้ง เหตุผลที่ตรงขั้นบันไดไม่ให้ไปตั้งเพราะว่ามันมีการสั่นไหว จากการขึ้นลง
อ๋อเรา แม้แต่ตรงชานพักนะ
อืม
ชานพักมันยังน้อยกว่านิดนึงเพราะว่าพื้นที่มันกว้างกว่า
โอเค อ่าอ่า
อืม
นึกออกไหม
อ่า
ชานพักนี่ถือว่าพื้นที่มันยังกว้างกว่า
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดไปอิงผนังห้องน้ำนี่ไม่ได้เลยถ้าห้องน้ำคุณไม่ได้แก้
ค่ะ
นึกออกไหม
อืม
หรือผนังห้องครัวเพราะห้องครัวเป็นธาตุไฟส่วนห้องน้ำนี่เป็นพลังหยินอัปมงคล
ครับ
อืม
เรามักจะให้ละเว้นในการตั้งเคล็ดใต้ห้องน้ำใช่ไหมใต้บันไดพวกเนี้ยมันมันเป็นพื้นฐาน เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เคล็ดที่เราตั้งที่ต้องการพลังหยางเนี่ย เปลี่ยนสภาพกลายเป็นพลังหยินที่ไม่มีพลัง
อืม
อืม
แต่คราวนี้มันก็เคยมีว่าบางบ้านบางตำแหน่งบางทิศทางที่จำเป็นต้องตั้งเคล็ดแล้วอยู่
ตรงเนี้ยพอดี
ตรงใกล้ๆบันไดเนี่ย
อืม
ปกติเนี่ยเราจะมีทางเลี่ยงอยู่สองทางคือหนึ่ง วางไว้ข้างบันได
อืม
ที่พื้นนะแต่ไม่ได้ขั้นบันไดนึกออกไหมคือพื้นที่บันไดอยู่ประมาณนี้เราก็ให้ตั้งข้างๆนี้
อ่าอ่า
อืม
เอาโต๊ะตั้งแต่เราต้องดูทิศทางของ
ต้อง
แปลน
ต้องวัดอ่ะ
แปลนห้องเออเราต้อง
อ๋อ
ต้องวัดกันอีกที
วัดให้แม่เป๊ะๆ
อ๋ออ๋ออืม
แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเราจึงขึ้นไปดูตรงชานพักบันไดที่เป็นพื้นที่กว้างหน่อย
อ๋อ
ว่ามีพื้นที่ให้
เอาว่าพอมีพื้นที่วางไหมแต่สำคัญคือเคล็ดนั้นต้องเป็นเคล็ดที่แบบไม่มาก
ใช่ อืม
อืม
ส่วนใหญ่ที่เราตั้งคือตั้งในเรื่องของอะไรเคล็ดราศี
ครับ
หรือแก้ชง
ว่า
อืม
นะฮะนึกออกไหมหรือแค่ติดเหรียญอะไรประมาณเนี้ยเล็ก
แต่ต้องไม่ให้ขวางทางเส้นทางขึ้นลงนะ
ใช่มันจะเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆมันไม่แบบเคล็ดชิ้นใหญ่เออ
ไม่เยอะอ่ะ
อ่าอ่า
หรืออย่างเคล็ดน้ำนี่เราไม่ตั้งเลย
ไม่เยอะ
อ่าอ่าค่ะ
นึกออกไหมเคล็ดน้ำมันตั้งบนบันไดไม่ได้เพราะบันไดเนี่ยพอคุณตั้งน้ำปุ๊บน้ำจะไหลลง
อ่า
เออ
เออมันตั้งน้ำเคล็ดน้ำมันตั้งไม่ได้
มัน
อ่า
เออเพราะฉะนั้น
มันน่าจะพอมีรัศมี
ใช่
ที่ด้านล่าง
คือมัน คือถ้าเกิดไม่ได้จริงเนี่ยก็คือเลี่ยงก็คือไม่ตั้งคือก็ไม่ตั้งเลยอันนี้ปลอดภัยที่สุดแล้วค่อยไปหา
อืม
ตำแหน่งอื่น
จุดจุดอื่น
อ่
เออใช่หาตำแห
แก้เอา
า
น่งอื่นแก้ไขเอา
เอฟ ซี ตัวยงคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่ณรงค์อัศกุลบอกว่าถูกใจพิธีกรทั้งสามอย่างที่สุดครับ
อ้าวครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ผม
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
อาจบยังบันได
ให้กำลังใจ
ที่ณรงค์นี่ทำฮวงจุ้ยเยอะมาก
ทำผมช่วยเยอะมาก
อ่าทำวงจุ้ยมากติด
เยอะมากเยอะมาก
เออ
เพชร
ใช่
ทำระดับ
แพลตินัมอ่ะ
ให้ที่
แพลตินัม
<laughs> ไปไม่ถูกค่ะ
ใช่ครับ
เอฟ ซี ชมอ่ะทีนี้เพราะฉะนั้นก็คือพอทุกคนหลีกเลี่ยงเรื่องบันไดมันต้องมีมันต้องมี
ใช่ ใช่มันมีแน่นอน
เวลาตอนที่ท่านอาจารย์ไปตรวจแล้วอะยังไงแปลนที่ลุงบอกว่ามันจะเหมือน
แบ่งองศา
อะไรนะ
รัศมีเค้ก
รัศมีพิซซ่า
เออเค้กเค้กพิซซ่าพิซซ่าลุง
เค้ก
อ่า
เคยบอกพิซซ่าเพราะฉะนั้นคุณลองลองดู
ใช่ถึงแม้มันจะเข้ามาในบริเวณไทจีก็ไม่เป็นไร
ตะเข็บ
อ่า
อ่ะ
แต่มันจำเป็นต้องตั้ง
ใช่
อยู่ในทิศนั้น
ใช่
เออโอเค
เราก็ต้องดูตามนั้นไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะก็เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนนะถ้าเอาวันเนี้ยสำคัญตรงที่ว่าบ้านที่มีชั้นสอง
ใช่
แล้วก็บันไดรั่ว
ยังงงๆอยู่กับบันไดอยู่
มองคิดไม่ออกไง
ก็เออลองดู
ได้เห็นภาพแล้วนะ
ดูดูตัวอย่างแล้ว
เออ
อ่าลองไปปรับใช้กันดู
คือเราเคยเจอว่าลูกศิษย์นะถามว่ารู้ไหมเขาพยายามที่จะปิด ให้มัน
เข้าใจ
ไม่รั่วแต่ว่าใช้ผ้าอย่างเงี้ย
มีมีมี
ใช้ผ้าม่าน
ความเข้าใจ
ใช้อะไรอีกอะฟิวเจอร์บอร์ดคุณรู้จักปะ
ฟิวเจอร์บอร์ด
อ่าอ่ะ
มันมันมันใช้ได้ไหมเนี่ย
คือคือถ้าเกิดมันทำสวยมันสวยจริงๆนะพี่คือจะบอกอะ
ถูกไง
บางบ้านอ่ะสวยนะ
ใช่
เออแต่บางบ้านเขาแบบ
คือ
แต่ผ้าผิวนี่ไม่เอานะ
ผ้าผ้านี่ไม่ได้เลย
คือคือผ้านี่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่คุณ
อ่าได้ค่ะ
ต้องขึงให้ตึง
โอเคใช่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 
ตึงมากอ่ะ
ต้องขึงให้แบบตึงอ่ะไม่ใช่ปล่อยให้แบบเวลาเดินทีพลิ้วไปพลิ้วมาแบบเหมือนลมพัดอะไรเงี้ย
อ๋อบางคน คือเหมือนติดติดแค่ด้านบนไงแล้ว
อ่า
อ่า
ข้างล่างแล้วปล่อยแค่ให้คุมไว้
ปล่อยปล่อยชายไว้มันพลิ้วไหวไม่อันนี้ไม่ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ผ้าได้แต่คุณต้องขึงให้ตึงเนี่ย
อืม
ทั้งข้างบนข้างล่างทั้งสี่ด้านสี่อะไรอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ขึงเป็นผ้าใบเลย
นี้เลย
อันนี้
ไหม
เออเออเออ
อนุโลมยังดีกว่าใช่อย่างนั้น
เออ
อ่าอ่า
เนี่ยยังโอเคกว่า
พริ้วไม่ได้นะ
ใช่ใช่
ไม่ได้
เพราะ
เพราะการพริ้วเนี่ยยังไงมันก็รั่วไง พอมันพริ้วปุ๊บ
เออ
มันก็ขึ้นไปพลังก็รั่วไหลอยู่ดี
เรียกพะเงิบพะเงิบ มันพะเงิบ
ถ้าพถ้าพังงาบนี่ใกล้ละ
เออ <laughs> ความหมายต่างไปเลยทีเดียว
เออพังเงือบ
พะเงิบเป็นไง
พังเงือบแบบ
อ่ะดูความพลิ้วของพะเงิบพะเงิบเดทำภาพพะเงิบ
อ่านิดหน่อยเออพังเงือบพังเงือบพังเงือบอ่า
ไอ้คุณทำได้ไหม
พะเงิบ แต่ถ้าพะงาบ
พังงาบนี่คือจะตายละ
อยู่ ไอ ซี ยู
อ่าจะอยู่ละโคม่า
อ่ะ ตามนั้น อ่ะทีนี้ฟิวเจอร์บอร์ดฟิวเจอร์บอร์ดมันจะเป็น เป็นแผ่นที่เป็นพลาสติก
ใช่ แข็งแข็งหน่อย
ต้องเลือกสีไหม
ควร
ควร
อะไรยังไง
ควร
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 คุณแตงแนะนำสีหน่อย
ควร
บางบ้านเล่นสีแดงนี่สีดำ
คือ
วัยรุ่นวัย
นี้
โอ้ยมันคือมันต้องดูโทนสี
รุ่นวัยรุ่น
คุณโอ้ยเลยเหรอ
ของของบันไดก่อน
อืม
อ่า
อ่ามันต้องดูโทนสีของบันไดก่อนสมมุติบันได
อืม
เออ
เราเราเราสีแบบโทนขาวเราก็ควรเลือกสีโทนขาว
เออ มันกลืนไป
เหลืองเหลืองหรืออะไรแล้วแต่หรือ
อ่า
อืม
เทาอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ใช่โดดไปสีแดงเลย
สีส้ม
เออหรือสีเขียวเลยเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ชอบชอบแบบจี๊ดๆเลย
คือคิดแต่ว่าคิดแต่ว่าแก้แก้รั่วอย่างเดียวเลย
อืม
คุณทำให้มันสวย
ใช่
เออ
นะครับไม่ใช่ว่าโอเคเอาง่ายด้วยเฮ้ยเอาสีไหนก็ได้
ฮะ
อืม
ไม่ได้
ไม่ไม่คงไม่ได้
ค่ะ
อืม
อันนั้นอันนั้นเราต้อง ต้องต้องรอบคอบนิดนึงต้อง
อืม
คือเราเราส่วนใหญ่เวลาเราแนะนำเรื่องทำสีหรือทำอะไรเฟอร์นิเจอร์
รอบคอบนิดนึง
เรามักจะเน้นว่าให้มันดูกลมกลืน
ดี เออ
กับเฟอร์นิเจอร์หรือผนังสีภายในบ้านสี
อ่า
อืม
ผนังภายในบ้าน
ใช่
อ่า
มันจะได้ไม่ดูขัดแย้งกัน
นะครับ อืม
ครับ
มีวัสดุอีกชนิดหนึ่งพี่สีถามมาแต่ก่อนนี่ใช้ประจำเพราะว่ามีการเลือกตั้งเนาะไปเอาแผ่นเลือกตั้งเคยคุณเคยเห็นไหมแผ่นที่เวลาเขาปิดประกาศเลือกตั้งอ่ะเขาเรียกแผ่นไม้อัดบางๆอ่ะ
แผ่น อ๋อ อ่าอ่า
เออ
แผ่นไม้อัด
แผ่นไม้อัดแต่ว่าบางทีคือ เหลือใช้
อ่า
เหลืออะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วไงมามาพร้อมลูกอย่างนั้นเหรอ
เออ
อ๋อเสร็จๆอย่างนั้นเลย
คือมันก็ไม่สมควรอยู่แล้วคือมันก็ไม่สมควรอยู่แล้ว
คือเอามาทั้งแผ่นอย่างนั้นเหรอ
เออ
อ่า
ถ้าจะเอามาใช้หรือคุณพลิกแพลง วัสดุใกล้ตัว
อืม
ก็ทาสีซะหน่อยดีไหม
ใช่ใช่
ไม่ต้องเอามาทั้งรูปลักษณ์แบบนั้น
อืม
คือลุงต้องช่วยเน้นว่าเฮ้ยเวลาจะทำฮวงจุ้ยอยากให้เก็บความเรียบร้อย
คือฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเราพูดตามตาม
เนียบ
ตามแบบพื้นฐานง่ายๆเนี่ย มันคือเรียบง่ายที่สุดเนี่ย แล้วก็ไม่ยุ่งยาก นึกออกไหม
แต่ก็ต้องสวยงามด้วย
แล้วก็ต้องต้องต้องคำนึงถึงเออ
คือ เรียบร้อยไงที่บอกว่าเรียบร้อย เรียบ
เออ
อืม
ง่ายไม่ยุ่งยาก ก็คืออะไรที่แบบว่าเราไม่ต้องไปคิดเยอะคิดนอกกรอบจนเกินไปสำหรับการทำฮวงจุ้ยพื้นฐาน
อืม
อ่า
นึกออกไหม
อืม
อย่างเช่นคุณจะคุณจะทำสี จะทำบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณไม่ต้องไปแบบไปเลือกสรร รูปลักษณ์หรือดีไซน์ที่มันแปลกแตกต่างไป
นี่ไง แบบที่พี่พี่โตโชว์อ่ะ
เออ
เขาก็ไม่ได้เรื่องมากพี่เขาเอาป้ายนั้นมาเลย
เอ้ยนั่นมันก็เกินไปไง
ไม่แต่นั้นคือคือ ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่ต้องแต่แต่จะบอกต้องทาสีด้วยต้องคำนึงว่าเอ้ย
ไม่ใส่ใจซะมากกว่า
ใช่
มันมันไม่ใช่
คือมันดูไม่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 ดูดีเรียกว่าดูไม่
เออ
คือ
ดี
คือบางทีสิ่งที่ทีมงานเจอลุงบางทีเขาเขากังวลแล้วเขาก็จะต้องถามอันนั้นใช้ได้ไหมอันนี้ใช้ได้ไหม
เออ ถูก
บางคนก็คือเหมือนกับไปเอาสังกะสีด้าน
อ่า
อืม
รู้จักไหมเอามาแปะได้ไหมอะไรได้ไหมจริงๆแล้วเราก็แบบโอ้ย
โอเค
จะแนะนำยังไงดีเนาะกับวัสดุที่คุณหาได้
แนะนำ
ในเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆอ่ะวัสดุที่คุณใกล้ตัวคุณคิดว่าบางคนต้องการ save cost
ใช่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 
อืม
ใช้ได้
อ่า
แต่อย่างที่เราเรากำลังคุยกันก็คืออย่างน้อยเนี่ยการเลือกใช้วัสดุเนี่ยมันควรต้องให้มันดูดีดูกลมกลืนกับตัวบ้านเราด้วย
ค่ะ
อ่า
อย่าให้มันเกิดความขัดแย้งหรือลักษณะที่วัสดุนี่มัน ดูลักลั่นจนเกินไป
ใช่ใช่อย่างที่เราบอกอ่ะ อย่างบางคนใช้ฟิวเจอร์บอร์ดอ่ะบางทีเหมือนเหมือนไม้อัด
ดูดีมากใช่
สวยๆเลยนะเออบางคนก็ทำเก่งมาก
เฮ้ยคุณเดี๋ยวนี้ฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรมันมีลวดลายมันมี
เออ มีมี
มี
ลายที่เป็นแบบลายไม้
มีมีครับ
อืม
อืม
เออเดี๋ยวนี้วัสดุพวกนี้มีมีบอร์ดเยอะ
ใช่
ค่ะ
ที่ขายกัน
เออ
ไม้เชอร่าอะไรก็มีเยอะ
อ่
ใช่หรือ
เออพวกเนี้ย
า
หรืออย่างที่พี่พี่สีไปเอาไอ้ไอ้ป้าย ป้ายหาเสียงมา
เออ
เราก็ไปทำสีให้มันกลมกลืนกับบัน่ไดเรา
ใช
ทาสีเก็บเรียบ
หน่อย เพราะยังไงเพราะยังไงเราไม่คงทีมงานคงไม่ไปขูดดูหรอกว่าให้เบื้องหลังมันเป็นมาจากไหนมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วภาพรวมคือมันสวย
ไม่ว่ากัน เออ
ใช่
เออ
ภาพรวมคือมันกลมกลืนกับ
ขอให้มันเนียบขอให้ให้มันเนียน
บันได
อื
ใช่เ
ที่เราบอกกัน
ม
ก็บเก็บเก็บความเรียบร้อยให้ดี
เก็บงานให้ดีหน่อยเออ
ค่ะ
คุณต้องนึกถึงนึกถึงนึกถึงเวลาคนมาทำบ้านให้คุณนะ
อืม
แล้วมันไม่สวยอ่ะคุณโอเคกับมันไหมล่ะ
อืม
ฉะนั้นการทำฮวงจุ้ยเหมือนกันคุณก็ต้องทำให้มันสวยเพื่อที่
อืม
ให้พลังเห็นว่ามันโอเค
ใช่
เออนะครับ
ถูกแพงไม่ว่ากันให้มันดูเรียบร้อยดูสวยไว้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
อ่าเอฟซี
อืม
คนนึงนะคะพี่สิริบอกว่าพี่สิรินะบอกว่าได้สาระความรู้แถมหนุกหนานด้วย
อืม
อ่างั้นเราก็เพิ่มความหนุกหนานเข้าไปให้อีกนิดนึงวันนี้มีอาหารฮวงจุ้ยใช่ไหมคะความหนุกหนานของลุง
ใช่ คริสต์มาสอีกไหม
เออเอากวาง
เอานี่เตรียมปีใหม่แล้วเออผมเตรียมปี
เอาปีใหม่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
ใหม่
เออโอเค
กวางเรนเดียร์หมดหน้าที่ไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่า ตอนนี้นะครับก็เลย เตรียมอาหารแบบช่วงปีใหม่แล้วนะ
เอาปี
ครับ
สำหรับคนคน
ใหม่ละ
ปีใหม่
ที่เตรียมตัวนะ
อ่าปีใหม่ปีใหม่
ค่ะ
ก็คือ ให้คุณ นึ่งกุ้ง
เออ
ที่ยังไม่แกะเปลือกออกนะฮะจำนวนสี่ร้อยกรัม
อือฮึ
ร่วมกับขิงสด ยี่สิบห้ากรัมและหัวหอมใหญ่ห้าสิบกรัม แค่เอาไปนึ่งนะ
อืม
มีสามอย่างนะ
แค่นี้เอง
ครับ
ง่ายมาก
ง่ายง่าย
เมนูนี้ช่วยบำรุง ตับ
อือฮึตับละ
ถุงน้ำดี
อืม
สองละ
และปอด
โอ
กินกุ้งบำรุงปอด
้
อ่า
กินขิงบำรุงปอดเออช่วงนี้โควิดมันมาอีกแล้วนะ
อ่ากินก็บำรุงปอด
ใช่
อ่า
ปอดคุณต้องแข็งแรง
ถูก
แล้วตอนนี้อย่าลืมว่า คุณขิงนี่มันเป็นธาตุร้อนหน่อย กินแล้วมันจะร้อนร้อนหน่อย
อือฮึ
มันก็เหมาะกับอากาศเย็นๆช่วงนี้
อ่า
อ่า
แต่จริงๆแล้วพอเวลาไปนึ่งอะลุงพอเวลาที่มันละมันเขาเรียกอะไรโดนน้ำแล้วนึ่งมันจะไม่มีกลิ่นความเผ็ด
อืม
อืม
มันจะไม่ฉุนไม่อะไรละทานง่าย
มันจะหวานเหรอ
เออมันก็จะหวานมันมันหายไปเลยอะความเผ็ด
เออเออ
คือความเผ็ดของขิงจะลดน้อยลง
ร้อน ใช่
อ๋อ
เพราะมันซึมน้ำเข้าไป
ครับ
อืม
มา
อ่ะเป็นอาหารระดับจักรพรรดินะ
กระเพาะ
คุณเตรียมตัวซื้อ
จักรพรรดิต้อง
จะปลา
กุ้งได้เลย
จะ
เออจักรพรรดิเคยกินแล้วนะ
ใช่
อ่า
ยี่ห้อนี้
เยอะเยอะ
ยี่ห้อเมนูนี้
เออ
อ่าโอเคมาปิดท้ายกับคุณแตงคุณแตงมีเรื่องอะไรคะวันนี้ถูกใจเหรอให้ถูกใจไหนฟังซิฟังซิ
นะ อ่ะ ถูกใจถูกใจถูกใจ จาก จากพี่นุชจากพี่นุชเขาก็
พี่นุช
ไปตรวจตรวจคอนโดก็เลยเรียนแจ้งมา
อ่ะฮะ อ๋อค่ะค่ะ
ว่าผ่านมาหนึ่งเดือน
จ้า
ก็มีสัญญาณดีๆเข้ามาเยอะเลยครับ ก็คือหนึ่งขายทาวน์เฮาส์ได้หนึ่งหลัง
เออ
สองกำลังจะขายคอนโดได้อีกหนึ่งห้องจองสัปดาห์หน้า
อืม
สามกำลังจะขายที่ดินได้อีกหนึ่งแปลงในสัปดาห์หน้าเหมือนกัน คือนี่ขนาดยังวางเคสไม่ครบนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
นี่เขาทำเคสขายแล้วเนี่ย
หลักๆคือติดยาที่อาจารย์ให้ไปรีบติดเลย
ติดยาคูค่ะ
คุณคุณตุ้ย
ติดยา
พูดให้เต็มพูดให้เต็ม
เขาเขา เออ
ติดยาครูอ่า
ผิด
นะครับแล้วก็งดเนื้อสัตว์ทุกวันตัว อ่าอันนี้บาง
กินมัง
เอออันนี้บางคนบางคนเห็นว่าเออบางคนอาจจะแบบ
ไม่เข้าใจ งงง
ช่วยได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเออช่วยได้เหรออะไรเงี้ยเออพี่นัทอธิบายหน่อย
อ่าจริงคุณแตงอันนี้ต้องอธิบายยาวๆ <laughs> โยนเลยนะ
เรื่อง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 งดเนื้อสัตว์เนี่ย
อะไรวะ
โอเค
เออ
อ้าว
คือคืออย่างนี้
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
การการงดเนื้อสัตว์ก็อันที่หนึ่งสุขภาพคุณดีขึ้นนะอย่างหนึ่งแล้ว
ใช่
คุณไม่เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งถ้าคุณงดเนื้อสัตว์
ครับ
เอาจริง
นะ
อ่ะ
แต่คราวนี้ถ้าคุณบอกว่าความมุ่งมั่นของคุณที่จะงดเนื้อสัตว์ก็หมายความว่า คุณไว้ชีวิตไง ไว้ชีวิตสัตว์
อืม
อ๋อ
เท่ากับคุณได้บุญส่วนนี้ไป
อืม
ค่ะ
อ่าทำให้คุณแบบก็เรียกว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวคุณจิตใจสะอาดขึ้น ได้ทำทาน ชีวิตสัตว์มากขึ้นไง
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าทำบุญเพิ่ม
แล้วยิ่งเป็น วันตัวเนี่ยสมมติวันตัวเราเป็นวันที่เรามีกำลังมากที่สุด
อ่า
อ๋อวันเกิดของเรา
เป็นวันที่เรามี
ใช่
จันทร์อังคารพุธอ่าอ่า
อำนาจมากที่สุดใช่
ใช่
อ่าอ่า
นะครับแล้วยิ่งพอเราไปงดในวันที่เรามีกำลังมากที่สุดเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นบุญใหญ่
พลังบริสุทธิ์มากขึ้น
มหา
อ่า
เป็นบุญใหญ่และ
ทาน
อ่า
สิ่งที่พี่เขาต้องการเนี่ยฮวงจุ้ยที่เขากำลังทำเนี่ยมันจึงส่งผลได้เร็วขึ้น
อืม
ใช่
นะครับอย่าเห็นว่ามันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกันนะครับเรื่องการทำบุญกับฮวงจุ้ยเนี่ยนะอืมก็ใครกำลังแบบสมมุติยังทำฮวงจุ้ยยังไม่ได้อย่างน้อย
อืม เออ
ลองดู
ลองงดเนื้อสัตว์ กินกินมังกินเจในวันตัว
ดีดี
นะครับ
อืม
อย่างน้อยๆสักหนึ่งมื้อ
เป็นการ
ค่ะ
อ่ะ
ถือศีลข้อหนึ่ง
ค่อย ค่อยๆ
อืม
ถ้าเกิดมีมีความรู้สึกว่าโอเคขึ้นก็ทั้ง
อืม
ก็ค่อยทำไป
วัน เออ
เออ
อืม
ก็ลองดู
แค่มื้อนึงก่อน
นะครับหรือถ้ามากกว่านั้นก็คือวันพระใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆมันก็จะอย่างที่บอกพี่นัทบอกสุขภาพดีจิตใจดีแล้วก็
อ่า
อืม
ฮวงจุ้ยก็จะดีตาม
ใช่
นะครับ
อันนี้ท่านอาจารย์สอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเรื่องการ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าเสริมพลังฮวงจุ้ยให้แข็งแกร่งด้วยการกินมังสวิรัติ
ครับ อืม
ใช่
พี่ศรีบอกว่าพี่ศรีส่งคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเนี่ยรู้เปล่าว่าพวกเราทุกคนไม่รู้ตัวเลยว่าจริงๆแล้วพวกเราคือฆาตกรนะ
อืม
เราฆ่าหมูกินหมู
ใช่
กินปลากินไก่
ต่อต่อให้เราไม่ได้ไปเชือดคอมัน
ใช่
เราก็มีส่วนร่วม
คุณคือฆาตกร
ได้
บันเทิงค่ะ
เออนะ
เอออ่ะก็ได้สาระความรู้ดีๆค่ะลุง
อ่า
อ่า
ปิดท้าย
ปิดท้าย
ไหว้ครูเหอะ
เอ
อ่าไหว้
จริงๆ
อ
ครู
มันมันงวดมันงวดขึ้นมาทุกวันละ
อ่าไหว้ครูวันนี้วันที่ยี่สิบหก
เลย อ่ะ
หลังคริสต์มาสก็วันที่ยี่สิบหกแน่นอน
ถอยดินับ
โอ้ยอีกห้า
ธันวาคม
ถอยดิ
วัน
อีกห้าวัน
อุ้ย
อีกห้าวันเท่านั้น
อีกห้าวันเท่านั้นนะก็คือเชิญชวน
อืม
สำหรับท่านที่อยาก
ด่วน
เขาเรียกอะไรนะรอว่าจะเลือกวันที่สองดีหรือวันที่สามดี
ใช่
โอ้ย
นะคุณเลือกมาเถอะพฤหัสที่สองหรือศุกร์ที่สามก็ได้เลือกมาสักวันหนึ่ง
ถูก อืมอืม
แล้วรีบติดต่อเข้ามาเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกว่า มีหลายเป็นร้อยท่านน่ะที่ติดต่อเข้ามาแล้วแล้วก็
ค่ะ
ให้ข้อมูลไปเสร็จก็นิ่งเงียบหายไป
ครับ
อืม
ผมเลยเข้าใจว่าน่าจะรอหลังยี่สิบห้าธันวา
น่าจะรอดูเวลา
อ่าประมาณยี่สิบห้าธันวานี่ก็คงจะทยอยมาเรื่อยๆแล้วล่ะนะ
อืม
ก็ เป็นงานที่เราควรจะต้องทำ นะในหนึ่งปีอ่ะวันเดียว นะ วันไหว้ครูของเรา
แสดงความกตัญญูต่อ
อ่าให้ความสำคัญ
อืม
ครูบาอาจารย์
ให้ความสำคัญกับครูบาอาจารย์เพราะท่านก็ใช้วิชา
ครับ
มาช่วยเราเยอะคนเจ็บคนป่วยอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เวลาทำอะไรไม่ถูกนึกถึงท่านอาจารย์ก่อนแล้วให้ท่านอาจารย์
ใช่
อืม
ช่วย
ใช่ใช่
แต่เวลาถึงเวลาที่คุณต้องแสดงความรู้สึกขอบคุณเนี่ยนะ
กตัญญูกตเวทิตา
ขอบคุณต่อครูบาอาจารย์ที่ช่วยท่านในทุกกรณี บางครั้งคุณเดือดร้อนบางสิ่งบางอย่างบางคนช่วยคุณไม่ได้แต่ท่านอาจารย์ยังช่วยได้นะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ใช่
ไลน์เข้ามาที่ เอ็น เอ ที หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าห้า
อืม
นะรีบๆเข้ามา
ค่ะ
นะ
อ่า
แล้วก็ฝากเรื่องหนึ่งว่า ปีหน้า ตรุษจีนเนี่ยเร็วมาก ยี่สิบสองมกราแล้ว
โอ้โห
ท่านที่จะต้องตรวจประจำปี
อืม
นะตรวจบ้านประจำปี
อ๋อค่ะค่ะ
ย้ายเคล็ดด้วย
ไม่ต้องรอถึงปีตรุษจีน
เออเคล็ด
ส่งมาได้แล้ว
เคล็ดแก้ชงประ
ตรวจได้แล้ว
เออ
จำปีอย่างเงี้ยแล้วก็ปีหน้าดาวสี่เข้าเนี่ยตรงต้องตั้งอะไรบ้างเนี่ย
ครับ ใช่
อืม
คุณเชิญท่านอาจารย์ได้เลยติดต่อคุณแตง
ไม่ ไม่ต้องมาถามทีมงานเพราะว่าบางที
เออ
ให้ให้อาจารย์ไปดูเพราะว่าชัยภูมิบางทีมันเปลี่ยน
ใช่
ปีต่อปีเนี่ยมันเปลี่ยน
ใช่เพราะ
ปีละครั้งตรวจไปเถอะ
นะครับ ใช่ใช่
เพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าปีที่แล้วคุณเชิญอาจารย์ไปตรวจปีนี้คุณจะมีคอนโดขึ้นไหม
ใช่
ใช่ไหมข้างบ้านคุณก็ทำหลังคงหลังคาอะไรเพิ่มหรือเปล่า
อืม
บางคนมีลูกศิษย์มาถาม
เออ
คุณแต้งเนี่ยอยากจะซ่อมบ้านผมก็เลยว่าโอ้ต้องเชิญอาจารย์ไปตรวจครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
มีพิษชงไหม
เออชัยภูมิตรงนั้นมันเปลี่ยนหรือเปล่า
เออ ใช่
อืมอืม
บ้านเป็นยังไงจะชงไหม
ใช่ นะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติทีมงานต่อไปเนี่ยรับผิดชอบล้วนๆเลยนะ
อืม
มันเราก็ไม่มั่นใจ
<laughs>
เออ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 
ใช่ไหมเออดังนั้นให้อาจารย์ไปดูดีกว่าว่ามัน
ก็ ก็เชิญชวน
มันทำได้ไหม
อ่าเชิญชวนนะว่า
ครับ
ทุกท่านเนี่ยที่เคยเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจแล้วไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆก็แล้วแต่
ใช่
จะย้อนหลังกี่สิบปีก็ไม่เป็นไร
อืม
นะผมคิดว่าถึงเวลาแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนยุคแล้วนะ
เออ
มันปลายยุคแปดแบบสุดๆแล้วนะ
เตรียมตัวเข้ายุคเก้าเต็มที่
อันนี้สำคัญ
เตรียมตัวเข้ายุคเก้านะเพราะฉะนั้น
ครับ
หลายท่านที่อาจจะไม่นึกถึงเคสประเด็นนี้ว่าการเปลี่ยนยุคแปดเป็นยุคเก้านี่มันการเปลี่ยนขั้วจาก ตะวันตกพลังตะวันตกเป็นตะวันพลังตะวันออก
ครับ
บางครั้งบ้านคุณอาจต้องมีเคล็ดบางสิ่งบางอย่างมาช่วยป้องกันตัวไว้ก่อนเพื่ออยู่ยาวๆได้อันเนี้ยก็จำเป็น
อืม
นะแล้วก็
อืม
ดาวที่มัน จะย้ายเข้ามาประจำปีนะฮะปีหน้าคือดาวสี่แล้ว
อืม
อืม
นะคุณก็ต้องดูต่อว่าคุณเป็นคนเลขสี่ไหมเป็นคนดาวอะไรไหมที่มันมีความขัดแย้งกับเลขสี่หรือเปล่าเนี่ย
อืม
คุณก็ควรต้องเชิญท่านอาจารย์ ไปตรวจซ้ำเพื่อที่จะปรับปรุง ชีวิตตัวเอง
อืม
ให้การงานการเงินคุณยัง เดินหน้าต่อไปได้แบบไม่หยุดยั้ง
อืม
ครับ
ก็ติดต่อเข้ามาที่คุณแตงได้โดยตรง
ครับผม
ค่ะ
ติดต่อทางไหนได้
นี่ไง
ทางไลน์เหมือนเดิมเดี๋ยวจะมีข้อมูล
อ่าทางไลน์
โพสต์ไว้ให้
ได้
ครับผม
ที่
ได้ได้
หน้ารายการอยู่แล้ว
นะ
ครับผม
อันนี้ก็คือฝากทุกท่านด้วยครับเพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วล่ะกลัวเดี๋ยวทุกท่านลืมไม่ใช่หรอกเพราะตรุษจีนปีนี้มันเร็วมากไง
อ่า ค่ะ
ใช่
มันมกราปุ๊บก็ถึงแล้ว
อืม
และบางคนจะใจร้อนทำไมคุณแตงไม่มา
อ่า
ก็คุณมาอัดกันตอนเนี้ยเออมาอัดกันตอนนี้มันก็จะเบียดกันอย่างนี้แหละครับ
<laughs>
อ่า
อืมฉะนั้นใครมาก่อนรีบมาเลยไม่ไม่ต้องรอถึงตรุษจีนเนี่ยมาก่อนเลยได้
อ่ารีบมาเลย ใช่ใช่ มาก่อนตรวจก่อน
ครับ
อ่า
ครับ
อ่ะมีลูกศิษย์นะ เอฟ ซี ตัวยงเหมือนกันคุณภูดิตบอกว่าลงทะเบียนไหว้ครูเรียบร้อยแล้วอ่ายินดีด้วยแล้วก็เรา
ครับผมดีมากครับ
ไปเจอกันเนาะ
ครับ
อ่าวันนี้ครบถ้วนกระบวนความ
ครับ
พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ครับ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
เฮ้ย
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ